ไอโฟนจอเสีย iPhone จอเขียว iPhone จอขาวค้าง สำหรับตัวนี้นะครับเป็น iPhone สิบสี่ Pro Max อาการคือจอเสีย มีอาการจอเขียวนะครับ ไม่สามารถโทรเข้าได้ เนื่องจากตัวเครื่องครับเปิดติดแต่ไม่สามารถใช้งานได้ ลูกค้าแจ้งมาว่าตัวนี้เครื่องโดนน้ำนะครับ โดนความชื้น ทำให้เกิดอาการนี้ ลูกค้าได้นำเครื่องไปตรวจเช็คที่ศูนย์บริการมาแล้วนะครับ ทางศูนย์บริการแจ้งว่า มีราคาการซ่อมค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับตัวนี้ลูกค้าได้นำเข้ามาที่ร้าน Smart Zone ของเรานะครับ ให้ทำการตรวจเช็คและประเมินราคาก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็ทำการตรวจเช็คและประเมินราคาเสร็จเรียบร้อยแจ้งลูกค้านะครับ ลูกค้าตกลงซ่อม เราก็ทำการเปลี่ยนตัวจอแล้วก็ซ่อมอาการค้างนะครับ เนื่องจากมีแพบางจุดนะครับ โดนน้ำโดนความชื้นกัดนะครับ ดึงระบบไฟไม่สามารถให้ตัวเครื่องบูตเข้าหน้าเมนูได้ เมื่อทำการตรวจเช็คและซ่อมทุกอาการแล้วนะครับ ก็ทำการเช็คนะครับ ระบบการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังไมค์ลำโพง ชุดสแกนหน้านะครับ เมื่อทำการเช็คเสร็จนะครับ เราก็สามารถส่งงานปิดงาน